สวัสดียามเช้านะครับ เจอกันเช้าๆจักหน่อยครับ อากาศดีๆด้วยครับมื้อนี้ เก็บผักขายให้เก่าพี่น้องช่วงนี้ก็ สิเป็นสลัดเด้อครับ สลัด ซะส่วนมากเนาะ
มื้อนี้มีผักชีลาว
ชีลาวก็ผักบุ้งนำพี่น้อง
ผักบุ้ง
มื้อนี้เช้ากินมันสิเอาผักกามไปขายนำบ่
จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง
ดองผักกามถุงละ10 บาทเด้อครับ
<laughs>
ช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆเด้อพี่น้อง อากาศร้อนที่มีฝนก็บ่มี ตอนนี้ก็เตรียมแปลงใหม่ปลูกเนี่ยก็มีครับ ปลูกลองปลูกเบิ่งอากาศร้อนๆเบิ่งสิเป็นจั่งใด อันนี้ก็เป็นมินิคอร์สเด้อครับพ่อเก็บขายแล้วแหละ กับแปลงทางพู้น ผักก็มีขายเรื่อยๆอยู่เด้อครับ เก็บขายได้มื้อละนิดละหน่อย มื้อละ200 300แล้วแต่ขยันครับผม
พี่ทั้งพี่
พี่สวนนะพี่ไม่ใหญ่พี่
เอ๊ะ มันเป็นตะมวนเถอะ
ไม่ใหญ่เอาสลัดจักบาทก่อน ไม่ใหญ่ จักบาทก่อนสลัด
สลัดอันนั้น20
20
เอออันต้นอัน นี่อีหยังน่ะ
พี่เล่า
ที่ลาว20
ครับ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  ประเดิมครับประเดิมแตะเช้าเลยมื้อนี้
คุณมาซื้อน้ำสวน
อยู่ที่สวนนี่
สลัด ประเภทหยังครับแม่ใหญ่
อันนี้
โคนจุก
หลานก้นจูไฟตัดผมไฟ
อ๋อ
มาจากบ้านนี่
10 บาทครับ
เอาก่อนกำหนึ่งไปให้แม่ลูกอ่อนผัดกิน
หลายๆเลย มัดใหญ่ๆเลย
เออ
แม่บ่ลูกอ่อนก็กินได้
แม่ <laughs> แม่ลูกอ่อนจะกินได้
เขียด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 ตะปาด
<laughs> ใครล่ะ
ย่านบ่ย่านเขียดบ่
ใคร
นี่ดิ
โอ้
แต่ละคนย่าน
บ่ยายบ่แม่นคนย่านเด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นเท่าไหร่นะมึงที่50
50 บาท
น้ำใหญ่มาลีเด้อเงินน้ำแบ่งร้อยน้ำเพิ่นเด้อ
จ้า
มึงเสียเอาแต่เอาอยู่นี่บ่
บอกเพิ่นเด้อ
เออกูบอกแล้ว
จ้า
มึงแบ่งร้อยน้ำเขา พอดีเลยของใหญ่มาลี30
จ้า
ของมึง50
โอเค
เก็บผักหยังกันนี่
คอสคอส
คอสคอสมินิครอสบ่ คอสบ่
มินิคอร์ส
อันนี้ดิ
กรีนคอร์สธรรมดาอันนี้มินิอันนี้มันจะหน่อยลงมาจักหน่อย
โอ้ แล้วคอสที่เขาปลูกใบเหลืองๆอันนี้ครับ อันคอสหยัง
คนละพัน
มีหลายสายพันธุ์เนาะ พูดถึงว่าผักอะพอได้ขายอยู่ทุกมื้อเด้อครับ
นี่ล่ะ
มื้อละ200 300เนาะพอได้ใช้อยู่
แดดสู้แดดได้บ่บานพี่น้องเอ้ยต่อไปนี้
แต่ว่าแดด แห้งครับ
ตัวปลูกใหม่น่ะโซนหมด
ยามเว้นโซนแล้วยามเว้น
โซนแดด
บ่ต้องมาหดน้ำยามเว้น น้ำท่อก็ได้ผลอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าน้ำมันบ่แห้ง
ต้องหาถังมาใส่น้ำ
ต้องหาถังมาใส่เห็นยายสันเขาซื้อ2ถังถังบักใหญ่อยู่หน้าเขา
น่ะ
มันถัง 5,000 ลิตรพุ่นบ่เขาเฮ็ดหอขึ้นบักอย่างสูง
ปล่อยลง
สูงมันสิเป็น5 เมตรพุ่นว่าคือ ความสูงนะ
สูงแรง
เห็นเขาเฮ็ดอยู่หน้าเขา ช่วงนี้ก็สิมีแต่สาวจิมเด้อพี่น้องไปขายผักคนเดียวผมก็ บ่ได้ว่างไปนำ ต้องย่างหยอด ยาข้าวโพดครับหยอดหนอนนำ
อือ
ว่านกินเมียงอยู่กินเมียงปลาทอด
มันบ่ได้ย่างปลาบ่ได้ ปลามันบ่สด
ปลาบ่สด บ่สดดอกปลา เฮ็ดกับข้าว ช่วงนี้โควิดก็เริ่มซาๆแล้วว่าเนาะแม่นบ่
อืม โอ้งามแท้
งามคือบ่ไว้ต้นใหญ่กว่านี้ให้หอ
มันพอเก็บแล้ว
มันก็ได้ส่ำนี้เนาะ
แฮ่งแดดแรงมันแฮ่ง
แฮ่งแดดแห้งแฮ่งกระแดง
อันนี้ แก่ไวแล้วก็
ยามเช้าก็มีแต่น้ำหมอกเด้อพี่น้องจัดเต็มอยู่งามจังว่าเด้อ
แดดแรงนี่มันสิเฮ็ดให้สลัดขมเดะคันเรารดน้ำบ่ถึง
แม่นอยู่
เฮ็ดให้สลัดขม ยางเขาสิหลายยางสลัด
เขาสิผลิตยางออกมาบ่
เออมันสิขม รดน้ำบ่ได้นี่ขมเลยแหละ สลัด ร้อนร้อน
ใบผักนี่ก็บ่ได้ทิ่มเด้อครับเดี๋ยวไปให้ไก่
เก็บให้ไก่พี่น้อง
สิไปฝังปุ๋ยอ้อยนำเด้อมื้อนี้ ฝังบ่โดนนะว่าปุ๋ยอ้อย10 ไร่ อ้อยตะของนี่ล่ะพี่น้อง10 ไร่ ฝังบ่โดนก็แล้วแล่นเอาแล่นเอาเลยรถไถ จะได้ขนปุ๋ยออกไป มีคนเอาเงินมาให้
ไปเอา
รับทรัพย์ก่อน เขาให้รับทรัพย์แต่เช้า
มารับแต่สับเนาะ
ได้50 บาทแล้วพี่น้องมาดิ
ให้มา
ขอบคุณครับ ประเดิม <laughs> มินิครอส ตัวนี้เป็นก่อนคลอคาเรียดีเนาะนี่ไหมนี่
เขาห่
มันห่อ
อกรอบดีเท่าไดพี่น้องนี่มินิคอร์นี่
กรอบแสบ
กรอบหมด คือดอกกุหลาบงามเนาะ
กองป่องแต่งอยู่ เห็ดก็เริ่มใกล้ได้เก็บแล้วเด้อพี่น้องเห็ดนี่ <laughs> นี่งามเนาะคือไอ้ดอกกุหลาบเลย
ห่อแน่นนะ เอาสิเอาตัวแน่นๆเนาะ
เป็นไงเนาะ
ห่อแน่นๆ
ชีลาวกินหอมเนาะ
หอมแบบลาวๆ
หอมแบบลาวๆกินมัน
ไปเลือกเก็บต้นใดอันต้นเขาสูงๆก่อนพี่น้องต้นใดต่ำๆบ่ทันเก็บ
ใหญ่ไวเลยครับพวกผักนี่จะได้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยๆนี่เริ่มวุบวับวุบวับขึ้นเลย ปลูกผักหน้าร้อนก็ค่อนข้างยากจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าอากาศมันร้อนโพด ผักเขาก็สิบ่สู้แดดปานใด
เป็นลำงาม กำลังพัดเลยเนาะ
เก็บขายหลายๆอย่างนะครับผสมผสานกันไป เก็บไปอย่างเดียวเลยมันสิบ่น่าซื้อ
มีตัวเหลือกพี่น้อง
มีตัวเลือก
แล้วก็
<laughs> ผักหอมก็มีอยู่แต่บ่ทันใหญ่ปานใดครับพู้น
ตามหา กำลังงาม
กับผักชีจีนก็ พอได้เก็บกินตะของอยู่แต่บ่ทันพอขาย
ซีจีนที่ลงคลิปปูมื้อนั้นพี่น้องบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวสุดท้ายพี่น้องเบิ่งอยู่ ที่ปลูกว่าอันกอละ10 บาท10 บาท เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจากข้าวกัน พวกนี้ก็พ่อขายแล้วครับสลัดพ่อขายแล้ว นี่เด้พี่น้องให้ไหลของงานครับผม เลดิต นี่หัวแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้องหัวใหญ่ด้วยนี่ นี่ครับหัวใหญ่เติบอยู่ เป็นหัวลายอยู่ตัวนี้ไหมเนาะ เดี๋ยวสิมีคลิป กินเลดิตให้พี่น้องเบิ่งอยู่หรอก นี่หัวใหญ่ได้พี่น้องนี่ ปลูกลองปลูกเบิ่งก็ได้ผลอยู่เด้อครับ นี่หัวใหญ่ดูหัวแดงโผล่ไปเบอยู่ เต็มอยู่ นี่ผักชีจีนที่ปลูกนี่ครับ เป็นกอเป็นกอเขาก็ไง ปลูกไก่เปียงข้าวโพดให้เป็นโฮมข้าวโพดเป็นโฮมให้ สลัดแก้ว กำลังห่อเด้อพี่น้อง นี่กำลังห่อ แต่ใบก็สิมีลวกๆแน่เด้อครับเพราะว่าอากาศร้อนโพดยามเว็นนี่ร้อนคักอีหลี นี่ใบลวกใบโซนเบิดใบนอกก็โซนใบในก็ยังอยู่อยู่ดอกพี่น้อง ตามธรรมชาติของเขาแล้วครับ คอดมื้อนี้แม่นพ่อเก็บบ่คือจังม่วนเด้อ เจ้างามจังเลย บางเทื่อไปขายก็ไปเจอกัน สองสามเจ้าก็มีบ่ หึ
แม่น <chuckles> คนขายผักก็หลายเด้อพี่น้องผักช่วงนี้
ขายกันหลายเขาก็ปลูกกันหลายเนาะ
ไปพ้อกันสองสาม
ช่วงนี้เขาก็ผักมันก็ปลูกได้อยู่ครับช่วงนี้อีกหน่อยก็เริ่มสิปลูกยากแล้ว อากาศร้อนก็ปลูกยาก
หาฮ้อนปลูกกันยากแล้วก็เริ่มบ่ปลูกกันแล้วแหละ
เริ่มถอยหลายๆครับแต่ผมบ่ถอยครับสู้อยู่
ลองดูจัก
ลองดูจักตั้งหนึ่ง
เดือนหนึ่งก่อน
ก่อน
เดี๋ยวเห็ดออกก็เซาได้ปลูกแล้ว
เฮ็ดออกก็บ่ว่างปลูกแล้วหาเก็บเห็ด
ว่างเบิ่ง สลัดคอสแม่มื้อนี้ ขาว
แกะใบนอกออกเอาไว้แต่ใบใน
ขาวกรอบ
นี่แหละนี่
แกะออกหลายแท้
แต่มันแมงเจาะ ใบบ่งามก็แกะออกครับ
โอ้โห
ไก่ก็กินดีดี ใบผักก็ได้
มันแสบเด้ กรอบ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งไก่เขาก็หากินหญ้าบ่ได้ไก่หากินหญ้าคือกันเด้อครับบ่แม่นว่าบ่กิน หากินยอดหญ้า เวลาเราผักไปให้เขาก็กินดี เอาผักชีเอาต้นหอมไปให้ไก่กิน เวลาเราต้มเราแกงเราก็บ่ต้องใส่ครับกินได้เลย
ว้
เป็นหนอนจั่งซี้เอาบ่เอาโลดเนาะนี่ไหม ฮะ
ไหน
เป็นแมงเจาะข้างใน
เอามานี่บีออก ว่าแต่นอนบ่เจาะนอนเจาะอยู่
หนอนเจาะคือกันครับเจาะเป็นลางยาง
อันนี้ก็เจาะคือกัน ต้องย่างเปิดเบิ่ง
นี่ไหมจั่งซี้ไหมแกะออกบ่นี่
เออมาแกะมา เก็บหยองย่างเลยตั้งแต่
สีเหล้าออม หยังสิเสียบ ออมกบบ่ ออมไก่เนาะ พี่น้องขี้งัวปุ๋ยคอกเริ่มออกฤทธิ์แล้วเด้อครับนี่ข้าวโพดนี่ กำลังงามเลยครับ รู้สึกว่ารอบนี้ข้าวโพดงามงามคักอีหลี ทางนี้งวดแรกๆเลยนี่เอาขี้ควายมาใส่แต่พี่น้องแถวนี้ ก็ต้องเปิดน้ำใส่7แถว ยามเว็นนี่เหี่ยวแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าอากาศมันร้อน บ่คือหน้าหนาวหน้าหนาวนี่สิบ่เหี่ยวเลยครับ มันโสดแดดแต่ยามแลงเขาก็ฟื้นคือเก่า บ่ได้เปิดน้ำนี่เทื่อละ7แถวเด้อครับบ่ได้เปิดทั้งเบิดเพราะว่าน้ำมัน แรงดันน้ำมันบ่พอครับต้องเปิดเทื่อน้อยเอา
ผักบุ้งไหม น้องมัน
10 บาทพัดได้อยู่กระทาหนึ่ง
งามแฮงค่ะกำลังอ่อนๆพอดีเลย
กำลังพอกินเลย คือบ่ไกลกันมาพี่ สมี ตลาดสดเคลื่อนที่เด้อพี่น้อง
มาพัก
ตลาดผักสด วันนี้มีผักดองน้ำด้วยครับผักกามดองผักกุม ถุงละ10 บาท10 บาท